แล้วรถตกน้ำนักจนต้องจับนะต่อต่อเดี๋ยวใจ เออเจอจ้องจ้องเริ่มเออเอออยู่จูดวงอยู่ตา จับป้มไม่มีบังโลนหัวเกียง
เออด่าไป
เออกลองไอ้เลย
ด่าไปเลยด่าไปเลย
ประชาชนไม่มีตายอยู่แล้วนี่ เออรถแบกน้ำนักจนจับมาไม้รถติดไม่กลุ่มไม้อยู่ไหม จะไปเร็วแรงไม้เตือนก็ได้เตือนก็ได้ได้ได้ตังค์ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ ไม่ได้ผมไม่ได้ผมไม่ได้ผมไม่ได้
แต่ไม่ได้ได้ตังค์เลย แล้วได้ลูกปีได้ไม่ได้จับมั่งรถติดแบกน้ำนักด้วยเดี๋ยวก็เลยมาเดินจับไม้ต่อเดียว เออมาจับรถไม้บังโกน ไม้เบียร์เดี๋ยวก็ไม่ได้บังบังว่าบังบังโกนนั่น
ผมเข้าใจ
เออก้าวเฉยนะก้าวเฉยแก้หลักเบิ้ลต่อต่อต่อเดียวต่อเดียวเฉย
ทำไมเกี้ยตามตาม
อ่ะไม่แก้กลั้นแก้กลั้นแก้กลั้น
เกี้ย
ล่ามต่อยปาก จัด
อย่าน้อยเลย
เอาไม้ถอยเลยผมไม้ปืนเหมือนต้นยางปืน เออเนี่ยนี่เจ็ดร่องรุ่นแปด
ครับ
เออลักรีบร่อง เออ ไม่ไม่จำเมียไม่ใจว่าหรือลูกไม่จะไปเรียนหรือ
โอ้ยอ่ะเป็นประมาทผมนะ
ไม่ได้ไม่ประมาทเลยผมไล่จริงผมแล้วผมไล่จริงนะเออแต่มาเกี้ยนไม่ตั้งให้เราเสีย เออปลาเจิดนี่เออไม่
ตัวอย่ามาเล่นว่า
เออเดี๋ยวยายไปรับ เออยศหน้าพิตีลงไปลักลง
ตัวอย่าเล่นว่าเมียไม่มีเบี้ยชาย
ลอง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 เล่ที่ว่าลองเล่ ลองเล่รับอย่างวัดเตือนจับอยู่ปันนี้ไม้เตือนอดเตือนกาวมาลักไม้ นี่ผมมาจากได้หลวงวัดผมมาจากปัตตานีนี่มามาจากราชวัฒน์กูลกดู
ผมไม่หวาแล้วมาจากไหน
ก็ไม่จ่ายเตือนนั้นเตือนตามตรงหน้าตีเดี๋ยวนะตาตาเตือนทำเป็นหน้าตีเตือนอเบียประชาชนก็ให้เตือนจิบไม้ก็ให้เตือนปิด
ผมไม่เอา ผมไม่เอาเออผม
ก็ให้ตาถูตาตาตาถูเตือนไม่เอา
เออ เออ
ตาเตือนอเบียประชาชนแม้แต่บ้านเดียวก็ให้เตือนจิบไม้เตือนไต่โอ้ก็ให้เตือนรถจากตำรวจให้เตือนรถจากตำแหน่ง เออลูกเมียอย่าได้กินอย่าได้เกิดอย่าพูดอย่าได้เกิดตาถูตาตาตาถูเลย เออ เออตาเตือนกินที่บนก็ให้เตือน ตกนรกมกไม้อย่าได้พุทธอย่าได้เกิด เออเมียชายก็คือไอ้ลูกยิบไม้พ่อแม่ตายโอ่งตายอย่าอย่าได้พุทธได้เกิด ตาถูตาตาถูไอ้เตือนไม่กินจริง เออ เตือนจับปะเนตกทองเลยตาเตือนตั้มปะนีดีก็เตือนตั้มไปก็เตือนได้กับว่า อ่าอ่าหมวกเตือนเรือเตือนจุดเตือน เออถ้าเตือนตั้มปะนีตกตองตามกฎหมายถูกถูกกันถูกคนแต่เตือนตั้มมัน ก็ให้เตือนเหลือตำแหน่งเป็นนายบนนายพันนายเรือ
ไม่ต้องผมไม่ต้อง
เออไม่ไอเป็นนายบนนายพัน ตาเตือนกินเบียร์แม้แต่บาทเดียวก็ให้เตือนตกรถตำแหน่งแล้วก็เบี้ยนั้นก็ไม่จ่ายสักบาทนึงเออ ไม่เป็นไอ้บล็อกไอ้โตไม่เป็นก็ต้าน เออถ้าเตือนตั้มมันนี่เตือนตกตองแล้ว เออจ้องเบียร์ก้าวล่วงเออผมเลยเสียล่วงกะไอ้เสียล่วงมั่งไม่เบื่อเลย เออถ้าเดินต่ำดีก็เดินได้ดีเดินเดินอยู่ตรงรัฐไอ้ไม่ไม่เบื่อ
ตัวด่าผมกันนะเดี๋ยวนะ
ผมไม่ได้ด่าครับผมไม่ได้ด่าผมเล่งผมเล่งผมไม่ได้ด่าผมไม่ได้ด่า
ตัวด่า ตัวด่า ตัวด่าผมก่อนแกตัวจะจะไป
ไม่ได้ด่าเลย ผมเล่งคำติดปากก็ผมผมไม่ได้เอ้ยว่าคุณประเทศ
ตัว
เออผมเล่งคำติดปากผม
ตัวด่าผมกันเลย
เออผมไม่ได้ด่าผมไม่ได้ด่าผมว่าอ้วอ้วดอคือผมด่ากับเลยเลยผมไม่ได้ว่าระบุว่าตัวตึน
อ่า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 เบอร์โทรได้ครับ
ไม่ได้เจอตึน ไม่ต้องโต้ไม่เอา
ไม่ต้องใช้ในนี้กัน
ไม่ต้องได้ เออที่ทำเรื่องไม่ต้องได้ได้ทำไรผมไม่ได้ไปไปรัง
เชิญถ่ายเชิญถ่ายรถครับ
เออ เจอไปไหน
ถ่ายรูปด้วยต้องถ่ายรูปร่วมกัน
เออ
ผมแต่ว่าเขาไม่ก็ไม่ใช่หมวดผมไม่จะจับ
เออก็ไม่เบื่อจับก็จับผมไม่ใช่ว่าเบื่อ
เขาไม่ใช่หมวด
แล้วพอกันหลงเวทเรียบร้อยเลยใจเออนายปลานายปลา
อันตราย
เออเอาเอาใต้เอาใต้
ไม่นี่ต้องใต้ตรงเขา
เออใต้กับใต้
พอทำไม่ตรงไม่ได้
เออใต้กับเออใต้เออเอาใต้
เพราะว่าเขาเข้มงวดเรื่องบางโคลน
เออใต้ กับผม
มันเวลาฮีดไรดีดไรโทษดอกกระเดินอันตราย
เออ เออเอออาไม่เออตายรถกระเดินจนตายโอ้แม่ไม่เป็นไรนะ
ไม่ไม่ไม่ตัวอย่าเล่นแบบนั้นเลย
เออมาเล่แบบนี้เล่แบบลื้อเดี๋ยวผมเล่ลื้อเดี๋ยวผมกดเลยอย่าผมกดรังเดี๋ยว
ห้างห้างทะเบียนไอ้เรียกเรียก
เออ เดี๋ยวอ้างอะไรเลย
เรียกเรียก
ตามใจจนแก่นั่นแหละเบื่อต้นมืออย่างตาเบื่อ
สี่หกสองตุ้น
เออแก่ต้นต้นอย่างอย่างตานายปลาเติร์ด
มาผมตามดีๆผมเล่นกันดีๆ
นายปลาเติร์ดจู่ดวง จู่ยังดวงอยู่ตาสุดยอด เดี๋ยวต้นจำไว้นะผมบอกไอ้คำของผมรักนิดผมบอกไอ้ ต้นไม่กินเบียร์ดีต้นไม่เอาเบียร์ประชาชนดีต้นเย็นใบใบตั้งไอ้ตกตองกับไม่ต้นอันนี้ต้นจำกับผมไว้จ้ะ เออ
ถ้าเขาไม่เข้มงวดผมไม่จะจับ
เออตามใจไม่เจ็บหมดเลยเออต้นดีดีเลยต้นจับได้ได้ปรับปรุงพวกอะไรไปได้บางทูหลาเบอร์รถเบอร์ต้นว่าเบอร์ยางหาเบอร์ต้นเล่ยางแต่หัวลานต่างปีนี่เออแต่มันเลี้ยงพักเลี้ยงตองเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นี่
กับผมกับกับผมกับเพียงว่าได้ ถ้าว่าเขาไม่เขาไม่เข้มงวดผมไม่จะเขียนนะ
ก็ไม่ใจว่านั่นไอ้ต้นไอ้จ้ะ ผมไม่อยากดีไม่อยากอีแรงอ่ะโอ้โหตึงอ่ะผมอยู่วันนี้นับที่ปีแล้วที่ต้นเวทต่ำต่ำรถเราผมอย่างกี่วันนี่ ว่าดอ